กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะย้อนกลับมาเล่น Plants vs Zombies ภาคที่ 1 กันนะครับ ภาคที่แล้วเรา เล่นภาค 2 วันนี้เราจะมาเล่นภาค 1 กันต่อครับ ซึ่งเป็นด่าน Survival ด่านหมอกกลางคืนครับ มาวันนี้เราจะมาเลือกพืชก่อนนะครับ เราต้องเอาตะเกียงไปด้วย หมอกหนา กระบองเพชร เห็ด แน่นอนตัวฟาร์มตังต้องมา <laughs> โอ้ ลืมแล้วนะว่าเราซื้อคลาสเอาไว้ด้วย มา เห็ดวางไว้แถวนี้ เราจะให้ซอมบี้เหยียบคาดไปก่อนนะครับ แต่เห็ดตัวนี้ระยะการยิงมันสั้นมาก เราจะต้องวางติดๆนิดนึงนะครับ ตื่นมายังเอ่ย เงียบจังเลย นั่นไงตาย <laughs> เอาอันนี้ไว้เท่าไหนดีอะ ผมขอคำนวณระยะสักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้วางครบแล้ว สองแถวนี้ก็จะเป็นตัวฟาร์มตัง ตรงนี้กระบองเพชร อันนี้ โอเค มันก็จะดูเปลืองพื้นที่สักนิด ตาย ตาย เออ แถวไหนยิงอะ แถวบน <coughs> มองไม่เห็นอะไรเลย ผมขออนุญาตเร่งเสียงนิดหนึ่งครับ จะได้ระบุซอมบี้ได้ โอ้โห ใกล้ตะเกียงเกินไปไหมซอมบี้เอ้ย โอเค โอเค ตอนนี้ยังมีแต่ซอมบี้ปกตินะครับ ที่คาดไว้ก็ โอ้ มันมาแล้ว นางตัวดีมาแล้ว มันกินเห็ดเราไปแล้ว แล้วให้มันกินต่อไป <laughs> ถ่วงเวลาเอาไว้ เห็ดเราเริ่มโตแล้วฮะ โอเค โอ้ ข้างบน เร็วๆๆ อันนี้ไปก่อน โอเค นี่ขุดได้ โอเค โอ้โหย กลางน้ำจ้า นี่ขุด วาง วาง ขุด โอ้ กลางน้ำมีตัวสู้อยู่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง กินใบบัวไป เออ โอเค เวฟแรกจะรอดไปได้สวยหรือไม่ เออ มันโผล่กลางน้ำด้วยปะ นั่นไง โอ้ย โอ้ยเนาะ โผล่กลางน้ำงี้ก็ไม่รอดสิ ค้อนละกัน โห ตัง ดีนะเรามีตัง ตังเหลืออยู่ 1,000 หมดแล้ว 50 บาท โอ้ โผล่อย่างนี้ก็ไม่รอดอะสิเนี่ย อันนี้ออก โอ้นะ แต่เราต้องเอาสาหร่ายไปด้วยนะ ฟักทองด้วย แต่อันนี้เรา มี 0 บาทกลางน้ำ 0 บาทด้านบน มันก็ต้องใช้อะ กระบองเพชรยังไม่ต้อง อันนี้มาก่อน พอแล้วเนาะ จะรอดไหมเนี่ย จะเหลือรอดมาบ้างไหมเนี่ย ฮะ แม้แต่หมอกยังไม่เหลือ แล้วคนจะเหลืออะไร โอ้โห เดี๋ยวเราจะย้ายตะเกียงอยู่ เห็ด เห็ดว่ะ เห็ดตัวอันนี้เนาะ ไอ้นี่ก็เดินจังเลย กินไป ขุด วาง วาง ตังค์หมด เออ เอาเข้าไป ตังค์ไม่มี เร็วๆๆๆๆ อึบ รอบด้าน ดาเมจแรง เยี่ยม มันมาอีกแล้ว เอ๊ะ ถังเหล็กมันก็ ขยันมาจังเลยเนาะ โอ้ย จะรอดไหมนะ ปึ๊บ โอ้โห เกือบ เดี๋ยวเราค่อยย้ายอีกทีนะครับ ย้ายให้โคมไฟอยู่ขอบ แล้วอันเนี้ยอยู่ตรงนี้ อ่ะฮะ วางเข้าไป โอ้โน ไม่มีสาหร่ายด้วย อ้าว มันมาอีกแล้ว เจ้านี้จริงๆเลย ให้หมอกมาไปก่อนแล้วกัน โอเค มองไม่เห็นก็ต้องวางให้ได้อะ แทนที่จะดูด ลืมอีกแล้วมีแม่เหล็กอยู่ หยิบหมวกมาได้ไหม เอาหมวกฟาดมัน แล้วนี่ตัวอะไร โอ้โห เนิร์ดอะไร <laughs> ถังเหล็กผู้แพ้กับแม่เหล็ก <laughs> ดีนะเอาแม่เหล็กมา เอามาใช้ก่อนแล้วกัน คาดว่าไงดี คาดว่าตัวแม่เหล็กก็น่าจะต้องมีเอาไว้ดูด น่าจะวางไว้เลนอันนี้นะ มันขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ย ไปจบไปชีสักทีพวกนี้นี่ อ่ะ ขุด นี่เราจะวางแบบนี้ครับ วางแถวเดียวกับ เห็ดแปดทิศนะครับ มันจะได้ดูดีขึ้นนิดนึง ดูดไม่ถึงใช่ไหม พรืด อ้าว หัวหลุดไปแล้วเหรอ ไป รอบนี้โทรศัพท์เคลียร์พื้นที่เยอะนะครับ อัดได้ยาวๆ ไป ดูพืชแป๊บ โอ้ ใบบัวเหรอ ใบบัวก็ได้ ใบบัวเอาไว้ก่อน เห็ดรอบทิศ พอยังอะรอบทิศเนี่ย พอแล้วเนาะ รอบทิศจะพอก่อน เอาอันนี้ออก กด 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 กดไม่ติดอีกแล้วอ่ะทุกคน มันช้าตรงนี้นะ เออ นี่กดได้แล้ว อันนี้ออก อันนี้มา มันต้องเอาตะเกียงอีกอันหนึ่ง ขอเวลาสักครู่นะครับ เอออะไรไปอ่ะ อันนี้ไปก่อน โอเค แถวที่เราจะอันนี้น่าจะเป็นแถวเดียวกับแม่เหล็ก โอ้ ได้ช็อกโกแลต มันคือช็อกโกแลตนะครับ โอเค ใบบัวนี่ก็จำเป็นจริงๆแหละ โอ้ ฟักทอง ฟักทอง ฟักทองจะแตกแล้ว แถวเนี้ยน่ากังวล แถวข้างล่างไม่เท่าไหร่ อันนี้ไปกันซะหน่อย อันนี้กันหน้า เออ ช่วยกันโจมตีไป ต่อให้อยู่ได้นานขึ้น แต่ก็แน่นอน พื้นที่ก็ยังเท่าเดิม เราต้องรีบ โอ้โห มันมาอีกแล้วอะ นักเต้นมา โอ้ ฟักทอง ฟักทองไปแล้วครับ แถว 5 ผมจะนับข้างบนสุดเป็น 1 ข้างล่างสุดนี่ นับจากบนลงมาล่างนะครับ ซึ่งมันก็คือแถว 5 มันมาอีกแล้ว แถวเดิมแล้วนะ โอ้โห เราต้องเสริมการโจมตีไหมเนี่ย ลงไป ขึ้นมาอีกแล้ว มากี่ตัวแล้วนะ ระวังเห็ด0 บาทในน้ำนี้ จะเต็มสระนะครับ โอ้โห มาเยอะจริงๆ เสียงอะไรข้างนอก มันไม่ โอ้โห แถวเดิมอีกแล้ว เพิ่มเติมมีแถวหนึ่งขึ้นมาข้างบน ตาย ตายแน่นอนแล้วนั่นน่ะ ขึ้นมาต่อหน้า มีหวังไม่เหลือ รีบวางก่อน ก่อนไปรีบวางก่อน อุ้ย งานงอกแล้ว เอาตัวอะไรออก แม่เหล็กเหรอ ผมว่าแม่เหล็กเอามาเพิ่มดีกว่า เอาแม่เหล็กมาเพิ่ม วางเห็ดเพิ่ม หรือกระบองเพชรดี กระบองเพชรดีกว่า แม่เหล็กเอาไปเพิ่มเนาะ อันนี้ออก กดไปติดอีกแล้วหนึ่งนะ เห็ดแถวนี้อยู่เหมือนเดิม เห็ด0 บาทเป็นแม่เหล็ก 0 บาทบนบกนะ แล้วก็ฟักทองเอาไปเหมือนเดิม เพิ่มเติมมีหนาม ฟักทองมีหนาม มันไม่มีนะครับ ฟักทองมีหนามอะ แต่เอาหนามไปด้วย กดไม่ติดเนี่ย วุ่นวายกับเกมตรงที่ว่ามันจะกดไม่ติดนี่แหละครับ โอเค กดแล้ว ต้องกดกระแทก กระบองเพชร แม่เหล็ก อะไรอีกอะ ลืม อันนี้ไป ไม่ใช่ อันนี้ไป อะไรอีกอะ พอยัง พอดีไหม เห็ดเมา <laughs> คิดไม่ออกเอาเห็ดเมา ไป หมอกที่คืบคลานก็หายไปอยู่ดี สเต็ปเดิมนะครับ โอ้ มันมาเยอะซะเหลือเกิน มันก็เยอะจริงๆนะครับเนี่ย แถวไหนน่าเป็นห่วง แถวนี้แหว่ง โอเค ตอนนี้ช่วยโจมตีได้ช่วยไปก่อนนะครับ อันนี้วาง แถวไหนแหว่ง แถวนี้แหว่ง นี่วาง ช่วย โอ้ สเต็ปต้องมาแล้วครับตอนนี้ ฟักทองเราเริ่มแหว่งเรื่อยๆแล้วครับ โอ้ แถว 5 แถว 5 แหว่ง แล้วก็ 125 เหมือนกันนี่ แต่กระบองเพชรมาก่อน โอ้ นั่นแหละ อันเนี้ยแหละ น่าเป็นห่วง ต้องซ่อม แถว 2 ด้วย โห หมวกหลุด หมวกหลุด หมวกหลุดเท่ากับตาย มาซ้อน งานเข้าแล้วไงทุกคน งานเข้าแล้วทุกคน งานเข้าแล้วทุก <laughs> ขุด วาง กดผิดครับ อันนี้มันเป็นปุ่มที่ผมเปิดเอาไว้เพื่อความสะดวกสบายในการบันทึกหน้าจอนะครับ มันก็จะดูเกะกะนิดนึง ฟักทอง ฟักทองเราจะไม่เหลือแล้วนะครับตอนนี้ มาเยอะ เอาไป อันนี้โดนดูดแน่นอน เพราะไม่ตาย เราต้องเอาฟักทองมาซ่อมอีก โอ้ พระอาทิตย์เราจะรวยไหมเนี่ย ไม่เหมือนตอนกลางวันนะ ตอนกลางวันนี่ โอ้โห รวยดีจัง ด่านนี้มันเก็บตังค์ดีครับ ขยันเก็บตังค์นิดนึง ยังไง ดูด ดูดไหม ดูด เออ รอดตาย โอเค โอ้ โอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกันนะ เห็ดเมา ไม่กินอีกอะ โอ้ มา หมอกมา เยี่ยม เรายังรอด โอเค เวฟสุดท้าย เอ้ย ไม่ใช่ดิ ด่านสุดท้ายมา เห็ด 0 บาทออก วอลนัทออก เฮ้ย มันทอนัท ใบบัว ตะบองเพชรไปแล้ว โอเค อันนี้ไป อะไรอีก โอ้ย เอาเยอะจังเลยอะ มันเอาเยอะจริงๆนะครับรอบนี้ อันนี้ออก แม่เหล็กเหรอ แม่เหล็ก โอ้ ต้องเอาไปเติม แม่เหล็กไปเติมเห็ดเมาออก มันเอาไปเยอะจริงๆครับรอบนี้ เอาข้าวมั้งนะ ขอร้อง ถึงความเรียบร้อย ฟักทองยังไม่ได้ซ่อมเลย แตกเอาแตกเอานะ แตกสองอันแล้วเนี่ย วางนิบก่อน ฟักทองตามทีหลัง ถ้าโจมตีหมู่ได้ก็จะดีครับ นี่ก็พยายามโจมตีหมู่แล้วแต่มันก็ โอ้โห มันเยอะจริงๆครับ ถ้าเกิดไม่รอดก็ต้องค้อนบารมีค้อน เราซื้อได้สองอันนะครับ เยี่ยม เป่ากระจาย <laughs> พระอาทิตย์ก็ช้าจังเลยนะเห็ด ฟักทองยังไม่มีนะตรงนี้ ตังนะงอก งอกไม่รู้จักหมด แต่พระอาทิตย์นี่ช้าช้า มันมาอีกแล้ว เออ นั่นแหละ โดนดูด จะตายไหม ตายไหม ตาย กดผิดครับ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ ไม่คณามือหรอก ดูดไม่หมด ข้างบนอีก อ๋อ เราซ่อมฟักทองมาใช่ไหม ข้างบนน่ะ อ่ะ มาอีกแล้วเหรอ โอ้ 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ จบเวฟแล้ว จบเวฟแล้ว เรายังไม่ได้วางตะบองเพชรเลย แถวกลางน้ำเนี่ยครับ โอ้โห แล้วจะรอดไหมเนี่ย เสี่ยงดวงกันแล้วกันครับ มันมาแล้ว กลางน้ำซะด้วย ขอเวลาสักครู่นะครับ ในการกู้บารมีขึ้นมา เออ เปรี้ยง <laughs> ทีนี้แหละจบด่านอย่างแท้จริง แหมรอบนี้เราสามารถจบด่านได้เพียง part เดียวเท่านั้น เหลือจะเชื่อ นี่โอ้โหรู้สึกด่านนี้มันดูทุลักทุเลยังไงไม่รู้ครับ โอ้ดูทรงว่าด่าน Endless เราอาจจะไม่ได้เล่นกันนะครับ เพราะว่าเอาไว้เล่นคลายเครียด เดี๋ยวสิ ไม่ได้จะกดเข้ามา แต่ก็ปิดคลิปหน้านี้เอาละกันอะถ้าเกิดใครชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกด like กด share และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย